สวัสดีค่ะ ชมพู่เองนะคะ ตอนที่แล้วเราคุยกันเรื่อง คันน้องสาวช่องคลอดแห้งในวัยทองใช่ไหมคะ วันนี้ชมพู่ขอต่อเลยค่ะ เพราะมีคนถามเยอะมากว่า แล้วมันควรใช้อะไรดี ระหว่างเจลหล่อลื่นกับฮอร์โมน ก่อนอื่นชมพู่ขอบอกก่อนเลยว่าทั้งสองอย่างดีหมดค่ะ แต่ใช้ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นแค่แห้งเฉพาะตอนมีเพศสัมพันธ์ ให้ใช้เจลหล่อลื่นเลยค่ะ เลือกแบบ water base หรือ pH balance ที่อ่อนโยน ไม่มีกลิ่น ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่แสบ เพราะบางคนใช้ผิดสูตรแล้วแสบยิ่งกว่าเดิมค่ะ ส่วนถ้าแห้งตลอดเวลา เจ็บเวลานั่งหรือเดิน อันนี้หมออาจให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนเฉพาะที่ค่ะ เช่น ครีม แท็บเล็ต หรือแหวนใส่ในช่องคลอด มันจะช่วยฟื้นฟูเยื่อบุช่องคลอดให้กลับมาชุ่มชื้น แข็งแรงอีกครั้ง บางคนถามว่า แล้วใช้เจลกับฮอร์โมนพร้อมกันได้ไหม ได้ค่ะ ใช้ร่วมกันได้ แต่ต้องปรึกษาหมอก่อนนะคะ เพราะบางกรณีต้องดูว่าเราอยู่ช่วงวัยทองระดับไหน และฮอร์โมนในร่างกายเหลือมากน้อยแค่ไหนค่ะ จำไว้นะคะ อย่าทนแห้ง เพราะชีวิตคู่จะฝืดตามค่ะ เริ่มจากเจลก่อนก็ได้ แต่ถ้าไม่ดีขึ้นไปหาคุณหมอได้เลยค่ะ เพราะเรื่องนี้แก้ได้แน่นอน ไม่ต้องอายเลยนะ ติดตามชมพู่ได้ที่ช่องพยาบาลจำเป็นกับดรนายนะคะ อย่าลืมนะคะว่า ผู้หญิงยุคนี้ไม่ต้องกลัววัยทองค่ะ แค่รู้วิธีเติมความชุ่มชื้นให้ถูกจุดค่ะ